การแต่งงาน จะแต่งก่อนหรือแต่งหลังเอ๊ะยังไง
เนาะ
จะแต่งก่อนสอนหรือสอนแล้วค่อยแต่งดี
จะสอนจะแต่งอะไรล่ะ
น่าจะเป็นแบบ คนไม่ใช่คนอิสลามแน่เลย
อาจารย์อามีนเนี่ยขอโทษเดี๋ยวขอยืมดูหน่อยแค่ ไม่พกแว่นมาล่ะ อายุเท่าไหร่แล้วนะ
สอนก่อนแต่งหรือแต่งก่อนสอน
แต่งก่อนสอนทีหลัง
อืม
หมายความว่าไงแต่งก่อนสอนทีหลัง
เออ
คือ คนที่มารับอิสลามใหม่ไหม
อืม
คนที่มารับอิสลามใหม่ก็คือ ต้องการจะแต่งงานก่อน ให้แต่งไปก่อนแล้วก็ ค่อยมาสอนกันทีหลังจะได้ไหมหรือว่าต้องสอนให้เข้าใจก่อนให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยไปแต่งทีหลัง
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
อืม แล้วมีแนวทางไหม
เราจะเดาคำถามเองหรือเปล่าว่าเขียนมาเงี้ยแต่งก่อนสอนทีหลังได้ไหม
อืม
คือถ้าในกรณีของคนที่เป็นมุสลิมใหม่แล้วต้องการที่จะแต่งงาน
ครับ
อิสลามไม่ได้ให้เอาความต้องการของใครเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
หน้าที่ของมุสลิมทุกคนก็คือต้องไปดูคำสั่งของศาสนา
อืม
เราไม่ต้องไปดูอิหมัมเขาทำล่ะอาจารย์เขาทำล่ะในอดีตเขาก็ยังทำกันเลยล่ะพอจับชันแล้วแต่งเลย เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่าทีหลัง
ครับ
นั่นคือเรื่องคน
อืม
วันนี้ศาสนาของเราไม่ได้บอกว่าตามคนหรือตามอิหมัมคนนั้นแล้วก็ถูกต้องปลอดภัย
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราสับเพร่า กันในเรื่องบทบัญญัติของศาสนา
ครับ
พอจับชันแลเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ถูกไม่ถูกไม่รู้แล้วก็นิกะ
อืม
พอนิกะให้เรียบร้อยดีก็ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเรียบร้อยดีตอนนี้กินหมูกินหมากาไก่ก็มี
อืม
หรือ อะไรล่ะ อะไรนะเวลามีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันเอาลูกไปฝั่งนู้นไอ้ลูกอีกคนมาอยู่ฝั่งนี้ก็มี
กลับไปเหมือนเดิม
หรืออะไรกันนั่นปัญหาสังคมของเรามันเกิดขึ้นก็เพราะเราสับเพร่า
อืม
ในตอนแรก วันนี้เราห่วงอะไรอ่ะ เราห่วงอะไรทำไมถึงต้องรีบอ่ะ
อืม
ห่วงหน้าตาห่วงสถานะทางสังคมหรือห่วงศาสนา ถ้าวันนี้เราห่วงศาสนาและก็ห่วงลูกห่วงหลานห่วงสายตระกูลของเราเนี่ยทำให้ถูกอย่างที่ศาสนาบอกแล้วปัญหามันจะไม่เกิด
จะเป็นของตัวเอง ครับ
ผมเคยเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ก็เล่าหลายที่เล่าหลายครั้งเพราะประสบการณ์ด้วยตัวเองอะนะก็มีคนนั่นแหละไม่ต้องบอกว่าแถวไหนอะ
ครับ
ก็
ทำไมล่ะ
นี่ก็สามีภรรยาก็มาอยู่ด้วยกัน พอคุปนิกากันเรียบร้อยแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างถือว่างั้นเถอะ
อ๋อคนละศาสนา
ไอ้ตอนมา รับอิสลามก็บอกรับให้มันผ่านไปเพื่อจะได้นิกา
ครับ
พอได้นิกาได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วแต่นี้ก็ต่างคนต่างอยู่
อ๋อ
พอต่างคนต่างอยู่เนี่ยคนแถวบ้านเขาก็เรียกสัตว์สองเมือง เขาก็ไม่อยากจะคบหาสมาคมอะไรกันด้วยปรากฏว่า
ครับ
โดนรถชนตาย คนที่ว่าไม่ได้มาเป็นมุสลิมอย่างจริงๆจังๆเนี่ยนะ
ครับ
โดนรถชนตายพอโดนรถชนตายถามว่าทำยังไง เมียก็จะเอาศพผัวไปสุเหร่าญาติพี่น้องก็จะเอาศพผัวไปวัด
ไปวัด
ตกลง ยังไงรู้ไหมมายัดเนี่ย เอาศพไปละหมาดที่สุเหร่าพอละหมาดเสร็จส่งศพไปวัดทำบำเพ็ญกุศลต่อ
เออ
ปัญหาไม่ได้จบแค่นี้
ครับ
ลูก5 คนเนี่ย ญาติข้างพ่อเอาไปเลี้ยง
อืม
ไปบวชไปกินไปอะไรแต่อะไรก็มีมาอยู่กับทางแม่ก็มี
อืม
ถามว่าเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราสับเพร่าใช่ไหม
ครับ
เราไม่ยืนตามศาสนาของอัลลอฮ์
อืม
เราห่วงแต่ว่าหน้าของเราชื่อเสียงสถานะอะไรของเราแต่เราไม่ห่วงศาสนาไม่ห่วงผลที่มันจะเกิดขึ้นตามหลังเดี๋ยวก็มีหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่ออะไร
เออ
นะอะไรมะซออะไรก็ หรือเฟนดี้มีหลวงพี่
อืม
หลวงอะไรเนี่ยถ้าเราไม่เข้ม
อืม
แต่นี่ถามว่าศาสนาของเราสอนยังไง
อืม
สอนว่าอย่าได้นิกะห์อย่าจัดนิกะห์ ให้ชายและหญิง
อืม
ที่ อะไรนะที่ไม่ได้เป็นมุสลิมมุชริกะฮัตตายุมินฮัตตายุมินนะ
ไม่ได้ศรัทธา ครับ ครับ
จนกว่าจะอีหม่านซะก่อนจนกว่าศรัทธาซะก่อน ปัญหาก็คือว่าศาสนาของเราไม่ได้สอนว่าจนกว่าฮัตตายุสลิมฮัตตายุสลิมนะ
อืม
จนกว่าเขาจะมา กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ซะก่อนไม่ใช่
ยอมรับครับ อืม
เพราะเราเนี่ยเอาแค่นี้กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์แล้วก็เอาเลยนิกะห์ให้ผ่านๆไป ให้มันจบเรื่องไปแต่อัลลอฮ์สั่งว่าฮัตตายุมินจนกว่าจะอีหม่านซะก่อนนี่หมายความว่ายังไงใครสักคนหนึ่งที่เดินหน้ามาเป็นมุสลิมเวลาเขาประกาศอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เขาได้รับสถานะของการเป็นมุสลิม
อืม ครับ
เป็นมุมินหรือยัง
อย่าง
อย่างเป็นมุสลิม
อืม
เมื่อเขาได้รับสถานะของการเป็นมุสลิมเพราะเขากล่าวปฏิญาณกะลิมอชะฮาดะห์เอาเรารับในการเป็นมุสลิมของเขา
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอัซมูมินนีดิมาอะฮุมวะอัมฮุมอิลลาบิฮักกิลอิสลาม
ครับ
เลือดของเขาทรัพย์สินของเขาเป็นที่ต้องห้ามเขาได้รับสิทธิ์คุ้มครอง
อืม
ในฐานะที่เขาเป็นมุสลิม แล้วก็อีหม่านเป็นยังไงล่ะอีหม่านก็คือไม่ใช่ดูแค่ปากพูด
ครับ
อีหม่านก็คือหนึ่งหัวใจเชื่อตัสดีกบิลกัล
ครับ ครับ
หัวใจเชื่อแล้วก็อัลนุตกุบิลิซานพูดออกมาแล้วก็สามอัลอามาลุบิลญาวาริห์การกระทำ
ครับ
ที่แสดงให้เห็น
อืม
ในเรื่องของหัวใจเราผ่าดูไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าเขาเชื่อจริงไม่จริงมอบให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สองข้อที่เราสามารถพิจารณาได้ก็คือหนึ่งที่คำพูดของเขาและที่การกระทำของเขา ถ้าเราดูจนกว่าว่าเขาจะมั่นจนกว่าเราจะมั่นใจว่าอ๋อคนนี้มาจริงละ
อืม
วันข้างหน้าเนี่ยวันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคนคนนี้ก็ยังจะเป็นมุสลิมถ้าสมมติว่าตายจากกันไปเขาก็ยังดำรงสถานะของการเป็นมุสลิมลูกหลานก็ไม่มีปัญหาเชื้อสายวงวานก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
อืม
เพราะเขายังยืนในการเป็นมุสลิมใครล้มหายตายจากไปก่อนเขาก็ไม่ทิ้งศาสนา เพราะงั้น ดูที่ คำพูดแล้วก็ดูที่การกระทำของเขา
ครับ
จนกว่าจะมั่นใจถึงนิกะห์ได้เพราะอัลลอฮ์บอกฮัตตายุมินฮัตตายุมินเนี่ยจนกว่าเขาจะอีหม่านซะก่อนถามว่าต้องใช้ระยะเวลากี่ปี
นั่นน่ะสิ
อิสลามไม่ได้กำหนดระยะเวลาจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีมันขึ้นอยู่กับตัวเขา
ครับ
ที่จะแสดงให้คนรอบข้างได้เห็นได้มั่นใจว่าอ๋อคนนี้เป็นมุมินแล้ว เอ้าจะ3 วัน 5 วัน 7 วันจะ3 เดือน4 ปี 10 ปี 20 ปีขึ้นอยู่กับตัวเขา ปัญหาว่าโอ้โหถ้านี่ต้องใช้ระยะเวลานานแล้วทำยังไงล่ะ
อืม
ทำไงเพราะว่า บางคนเนี่ยมันก็มีอะไรกันไปแล้วแล้วก็จะทำยังไงอะไรยังไงกันล่ะอะไรเนี่ยเรื่องเยอะ
และในกรณีที่ศรัทธาคืออาจารย์ต้องเข้าใจว่า ความที่อยากแต่ง อะไรก็ได้ที่มันจะทำให้แต่งเร็วขึ้นหรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้ได้มาซึ่งความง่ายดาย
เราพูดเรื่องแต่ง
คือยอมทุกอย่าง ใช่
แต่เราไม่ได้ดูที่อัลลอฮ์สั่งเราไม่ได้ดูที่อีหม่าน
ก็คือผู้ชายจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่อ่ะ ผมเนี่ยไปชอบผู้หญิงกาเฟตคนหนึ่ง หรือ คนกาเฟตมาชอบผมก็ได้ คือถ้ากรณีที่จะแต่งกับผมได้ต้องอีหม่านต้องศรัทธาอ่ะก็บอกไปวิธีของการอีหม่านศรัทธามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแต่ความที่อยากจะแต่งเนี่ยคือยอมจำนนทุกอย่าง แต่คือเพื่อที่ต้องการจะแต่งแต่หลังแต่งเนี่ยก็คือมันอีกเรื่องนึง
คืออีหม่านมันเกิดจากใจอีหม่านไม่ได้เกิดจากคำพูด
ครับ
หรือการแสดงภาพภายนอกชั่วครั้งชั่วคราว อยู่กับมุสลิมแล้ว วะเราะ
ครับ
เราไปอยู่กับกาเฟรนั่นพฤติกรรมของมุนาฟิกีนที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังในกุรอานเวลาอยู่กับมุสลิมอิซาละกุลลาซีนาอามานูกอลูอามันนาอยู่กับคนอีหม่านเราอีหม่านแล้ว
อืม
วะอิซาคอลาอิลาชยาตีนิฮิมพอไปอยู่กับทางซีกโน้นอินนามะอากุมอินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูนป้าเราไม่ได้ไปเป็นมุสลิมเราไม่ได้ไปกับพวกนั้น
ครับ
ใช่ไหมเราไปเยาะเย้ยไปถากถางไปอะไรต่ออะไรก็ว่านั่นพฤติกรรมของ
อืม
มุนาฟิกีน
ครับ
ตอนนี้เราดูเท่าที่เราสามารถที่จะดูได้ที่เหลือตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮ์
อืมครับ
คือเราดูว่ามั่นใจแล้วว่าเขาเป็น มุมินละเขาศรัทธาจริงๆละ เมื่อนั้นแหละถึงจะ
ครับ อืม
ได้จัดการนิกาห์ให้
ครับ
ก็ห่วงที่ห่วงเชื้อสายถ้าสมมุติว่า ลูกอาจารย์อามีน
อืม
บวชเป็นพระเจ็บโอ้โหพ่อนี่
ปร้าว
สอนศาสนาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงปวดร้าว
ลูกก็สอนศาสนาเหมือนกัน
ศาสนาอื่น ปวดร้าวใช่ไหม
ใช่
เนี่ยก็เพราะเรามักง่าย
อืม
เรามักง่ายเอาให้แน่
ก็คือ
ถ้าไม่แน่อย่าเอ้าแล้วเขาบอกว่าแล้วมันมีอะไรกันไปแล้วล่ะจะทำยังไงล่ะเราสมยอมในความผิดไหมหรือเราจะยืนยันในความถูกต้อง
อืม
ถ้าเราจะสมยอมความผิดปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันไป
ครับ
ถ้าเราจะยืนยันความถูกต้องตามที่อัลลอฮ์สั่งจับมันแยกซะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะคนหนึ่งเป็นมุสลิมคนหนึ่งเป็นกาเฟร
ครับ
หรือมันยังไม่ได้ศรัทธามันอยู่ด้วยกันไม่ได้จับมันแยกซะเอ้า ถ้าจะนิกาใช่ไหม
อืม
เรียน เพราะอิศรัทธานี่ไม่ได้เกิดขึ้นจากฝันนะ
ครับ
ศรัทธามันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้เข้าใจ
อืม
แล้วเกิดศรัทธา
อืม
ไม่ใช่ท่องจำศาสนานะให้ไปนั่งท่องไปท่องมาแล้วก็เอาว่ากันไม่ใช่
อืม
ถ้าท่องแล้วไม่เข้าใจเนี่ยมันไม่เกิดศรัทธาเรียนให้เข้าใจ
อืม ครับ
แล้วก็ให้มันเกิดศรัทธา
เพราะบางครั้งมีคนเขาเข้าใจว่าโอ้ยฟังแบบเรียนเรื่องศาสนาเนี่ยโอ้โหกว่าจะแต่งกันนี่ยาก โอ้ยดารานี่แต่งกันบางคนนี่แต่งสามศาสนาเลย ง่าย
แล้วมันซ้อศาสนาไหน
<laughs> นั่นน่ะสิ
เช้าแต่งพุทธ
ใช่มีคิดด้วย
บ่ายแต่งคริสต์
อืมแล้วก็
เย็นแต่งแขก
อืม
ซ้อศาสนาไหน
ไปสอนศาสนา
เอ้ยไม่ได้ไงล่ะ มันต้องซ้อสักศาสนาสิ
อ้าวในเมื่อไปแต่งของพุทธอ้าวก็เสียสภาพการเป็นมุสลิม อืม
ก็ตกลงก็ มันไม่ซ้อในอิสลามแต่มันจะซ้อทางนู้นมันเรื่องของเขามันต้องซ้อแหละซ้อทางนู้นเขาแหละใช่ป่ะ
อืม อืม ครับ
มันถูกตามของเขาแต่ถามว่ามันถูกตามอิสลามไหม
ครับ
ไม่ถูก
อืม
มันตั้งแต่ก้าวไป แต่งอย่างของเขาเนี่ยสิ้นสภาพการเป็นมุสลิมแล้วแล้วก็จะเอากาเฟรมาแต่งเนี่ย
อืม
มันไม่ถูก
เพราะว่า
แต่นี่ในสังคมของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายสักคนหนึ่งจะมาแต่งงานกับหญิงมุสลิม
ครับ
จับเข้ากะลิมอชะฮาดะเสร็จแล้วก็ไปขลิบ
อืม
ซะเราคิดว่าไอ้เรื่องขลิบเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่ขลิบแล้วจะเป็นมุสลิมไม่ได้เราไปคิดอย่างนั้น
เพราะว่ามุสลิมนี่ต้องขีบอย่างเดียว
แล้วลูกหลานในบ้านเรายังไม่ได้ขลิบในกาเฟรใช่ไหม เวลามันตายเอาไปวัดใช่ไหม
อืมอืม
อาจารย์อามีน ก็ลูกเรายังตัวเล็กๆยังไม่ได้ขลิบแต่เวลาตายเอาไปไหน
ไม่ใช่สิ ก็ต้องไปสุเหร่า
เอาไม่ไปวัดล่ะ
ก็เป็นลูกของมุสลิม
ก็ยังไม่ได้ขลิบอ่ะ
ก็เป็นยังเป็นลูกมุสลิมอยู่
เพราะงั้นการจะเป็นมุสลิมเนี่ยใช่เรื่องของการขลิบ
อืม
หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชายเนี่ยมันเป็นคำสอนของศาสนาแต่ที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อในเรื่องของพระเจ้า
ครับ ครับ
ไปสอนเรื่องสำคัญอาจารย์อามีเนี่ยเป็นโรคหัวใจ
อืม ครับ
โรคหัวใจ4 เส้นเลยมันตัน
อืม
ไปหาหมอหมอบอกเดี๋ยวโรคหัวใจเอาไว้ก่อนมารักษาเกลื้อนให้หายก่อน อย่างนั้นไหม
ผมไม่ยอมหรอก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูถึงความสำคัญเอาจะมาเป็นมุสลิมใช่ไหม
ครับ
สำคัญที่สุดในเรื่องจะเป็นมุสลิมทำยังไง
ต้องเชื่อและศรัทธา
น บีส่งมูอาซไปยามันไปสอนอิสลามนะนบีสอนเลยเป็น step ให้เขาเชื่อศรัทธาในอัลลอฮ์นะ
อืม ครับ
แล้วก็ไล่เรื่อยมาไล่เรื่อยมาสำคัญที่สุดเพราะงั้น
อืม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอัลอีมานุบิดอุนวะซิตตูนะชุอะบะฮ์อีมานมันมีมากกว่า60ประการด้วยกันอะลาฮาสูงสุดสำคัญที่สุดของการอีมานก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นใครจะมาเป็นมุสลิมสอนให้เขาเกิดศรัทธาต่อพระเจ้าองค์เดียวก่อนต่อพระองค์อัลลอฮ์ก่อน
อืม อืม อืม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือเชื่อไม่ถูกต้องต่อให้ตัดให้ด้วนเลยก็เป็นมุสลิมไม่ได้ จริง
อืม
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง
ครับ ณปัจจุบันนี้อาจารย์ มันไม่ได้มีแค่เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มีเหตุการณ์ที่ว่า ผู้หญิงเนี่ยเป็นกาเฟร แล้วผู้ชายที่เป็นมุสลิมแล้วก็แต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันผู้หญิงก็ไม่ได้ศรัทธาก็คือถ้ามีลูกขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยมีแล้วนะ
ครับ
ก็คือให้ลูกเนี่ยเลือกในการดำเนินชีวิตของตัวเองว่าจะเชื่อศาสนาใครอาจจะไปเป็นอิสลามอาจเป็นจะไปเป็นพุทธอาจเป็น
โอ้
อิสระในการตัดสินใจ
ให้เด็กเลือกเอง
ใช่ครับ
ว่าจะอยู่ศาสนาของพ่อหรือจะอยู่ศาสนาของแม่
ครับ
คือจริงๆแล้วเด็กที่เกิดมาเนี่ยนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประกาศกุลลุเมาลูดินยูลาดุอะลัลฟิตเราะห์เด็กที่เกิดมาทุกคนเนี่ยบริสุทธิ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กมุสลิมเด็กกาเฟรนะยังถือว่าอยู่ในสภาพที่บริสุทธิ์อยู่
ครับ
แต่นบีก็บอกว่าฟะอับวาฮุพ่อแม่ ของเขาต่างหากล่ะยูฮาวิดานิฮีวะยูนัสซิรอนิฮีวะยูมัจญิซานิฮีทำให้เขาเป็นยะฮูดทำให้เขาเป็นนอซอรอทำให้เขาเป็นมายูซีพวกบูชาไฟหรือเป็นยิวเป็นคริสต์เป็นอะไรต่ออะไรเห็นไหมอาจารย์อามีนเห็นไหม
อืม ครับ
เด็กตัวเล็กๆบางทีเนี่ยได้ลูกเราไปเยี่ย
ครับ
มอะไรล่ะ มีอะไรอยู่ที่ข้อมือเด็ก ถามว่าเด็กมันคลานไปเอาสายสิญจน์ไปเอาตะกรุดมาผูกเองหรือเปล่า
มาปลูกเองหรือเปล่า เปล่า
เปล่านั่นพ่อแม่หรือกีมันยัดเยียดชีริกให้กับเด็กนะเอาเชือกกันเนะมาคาดเอว
อืม ครับ อืม
มันทำเองป่ะเปล่านะยัดเยียดให้กับเด็ก
ต้องมีคนทำให้ อืม
เพราะงั้น เอาถ้าในกรณีที่ ยังเป็นเด็กอยู่เด็กก็ธรรมดาธรรมชาติของเด็กอยู่ใกล้ชิดใครก็ คนนั้นใช่ไหมอยู่ใกล้ชิดพ่อก็คือใกล้ก็พ่ออยู่ใกล้ชิดแม่ก็แม่ลองถามเด็กตัวเล็กๆสิ
ครับ
ลูกใคร
ลูกแม่
ลูกม้า เนี่ยเด็กคนนี้ติดมาเอามาถามลูกใครลูกป๋า
อืม
อะไรป๋า
ติดป๋า
บางทีเราถามเราอยากจะรู้ว่าลูกใครนะ
ครับ
คำตอบที่ได้รับก็คือ ลูกป๋า แล้วป๋ามันเป็นใครวะ <laughs> ลูกมะละมะมันเป็นใครวะนั่นก็ธรรมชาติของเด็ก เด็กใกล้ใครก็คือไปอย่างนั้นแหละ
อืม ก็เท่ากับเขาอยู่นี่ก็ การแต่งงานของเขานี่ก็ใช้ไม่ได้สิอืม
ซีนาในสภาพที่อยู่กันคนละศาสนา
ครับ
หรือ นิกาไปแล้ว
ครับ
สมมติว่าเราตรวจสอบอย่างดีอีหมานแล้วอะไรแล้วแล้วเราก็ยอมให้เขานิกาไปพอเขานิกาไปแล้วปรากฏว่าเขาไปไหว้เขาไปกราบเขาไปกินเขาไปอะไรทางแสดงตนเป็นซีกฝั่งนู้น
อืม อืม
ถือว่าคนคนนี้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมการเป็นสามีภรรยาของเขาสิ้นสุดลง
ครับ
อยู่ด้วยกันก็คือซีนา
อืม
การเป็นสามีภรรยาสิ้นสุดลงด้วยอะไรล่ะหนึ่งตาย
ครับ
ถ้าตายนี่ไม่ต้องหย่า
อืม
ถ้าสามีตายผู้หญิงอยู่อิดดา4 เดือนกับ10 วันหลังจากนั้นนิกาใหม่ได้ตายไม่ต้องหย่าหรือสองฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกมุรตัด
อืม
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมก็ถือว่าการนิกาก็การเป็นสามีภรรยาก็สิ้นสุดลง
เป็นมุสลิม ครับ
สมมติตอนที่นิกาก็เป็นมุสลิมกันดี
อืม
อะไรกันดีวันดีคืนดีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปเข้ารีดลัทธิชีอะห์อิหม่าม
ครับ
12การเป็นสามีภรรยาคู่นี้สิ้นสุดนะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
อืม
เพราะถือกันคนละศาสนานะเพราะชีอะห์อิหม่าม12นี่ไม่ใช่มุสลิม
อืม มั่นใจ
มั่นใจสิไม่พูดเดาๆได้ไงอ่ะ
อืม
เพราะงั้น อยู่และสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมอยู่ด้วยกันไปก็คือซีนา
ครับ
ก็คือหนึ่งตายสองสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมสามหย่าชนิดที่ดีกันไม่ได้หรือสี่ฟาซากสั่งให้
ครับ อืม
ผู้มีอำนาจสั่งให้การเป็นสามีภรรยาสิ้นสุด
อืม
ขาดจากการเป็นสามีภรรยากัน
ครับผมก็คือคำถามนี้ก็ชัดเจนนะครับท่านพี่น้องก็คือต้องมี การศรัทธาก่อนถึงจะแต่งได้ต้องมีความชัดเจนด้วยว่าคนคนนี้ศรัทธาแล้วจริงๆ
ใช่